สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่นเป็นงานเขียนของทัศนียาวลีนิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวศินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้นท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ทันวลัย ดอทคอม ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ตอนที่สิบเช้าวันถัดมาเราลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงียเมื่อความเย็นของเครื่องปรับอากาศประทะร่างเราดึงผ้าห่มมาคลุมร่างของเราพร้อมกับหลับตานอนต่อเพราะว่าเมื่อคืนทั้งคืนเรารู้สึกเพลียตื่นได้แล้วเขาดึงเราเข้าไปกอดอยากให้เขาทำออกมาจากใจจริงๆอยากให้เขารักเราจริงๆไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำใจของเรามันเต้นรัวทุกครั้งที่ใกล้เขาเขาก้มลงมาหอมแก้มของเราเบาๆพอแล้วเหมียวตื่นแล้วล่ะเราผลักที่อกแกร่งของเขาเบาๆพร้อมกับยันกายลุกขึ้นเขานอนลงข้างๆพร้อมกับกดรีโมททีวีวศินคือเอ่อสงสัยใช่ไหมว่าทำไมศิลถึงเปลี่ยนไปอืมถ้าเหมียวอยู่กับวศินแบบไม่ผูกมัดเราก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไป เราเม้มปากเป็นเส้นตรงใจมันสั่นรัวเมื่อได้ฟังประโยคที่เขาพูดจบ เขาไม่เคยรักเราตั้งแต่แรกเรามันก็แค่ของกินเล่นอย่าล้ำเส้นกันและกันศิลกับเหมียวจะเป็นแค่คนที่ใช้ร่างกายร่วมกันเท่านั้นเหมียวจะยอมรับจุดนี้ได้ไหม มันก็ไม่ต่างอะไรจากของกินเล่นนะวศินเรากัดปากตัวเองพร้อมกับพูดออกไปความสุขที่ผ่านมามันกลายเป็นความทุกข์ทันทีแต่จะโทษใครได้ล่ะเราทำตัวเองทั้งนั้นเป็นมากกว่านั้นไม่ได้หรอกเพราะศิลไม่ได้รักเหมียวคำพูดของเขามันทำให้เราสะอึกเขาไม่เคยรักเราเลยเราหันหลังให้เขาไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตาที่มันเอ่อล้นมาเต็มขอบตาก่อนจะปล่อยให้มันไหลออกมาอย่างเงียบๆการที่หลงรักเขาข้างเดียวมันเจ็บมากจริงๆเรากำลังจะทำใจได้แล้วเชียวแต่เขาก็เข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งทำให้เราเจ็บเจ็บมากกว่าเดิมสินรักเปลวคำพูดของเขาที่พูดถึงเปลวกนกคำว่ารักของเขาเราไม่มีทางได้สัมผัสมันสินะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนสถานะนี้เราต้องอยู่กับมันหรือจะเรียกว่าของกินเล่นหรือแก้เหงาสินะเจ็บมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแต่จะโทษใครล่ะนอกจากโทษตัวเองเพราะความรักของเราที่มีต่อเขานำพาให้เราเจ็บปวดอยู่ร่ำไป เราลุกขึ้นจากเตียง จากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ เราอาบน้ำพร้อมกับปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาราวกับเม็ดฝนโปรยปลาย แค่เขาทำพูดดีก็ใจอ่อนไปกับเขา สุดท้ายก็ต้องเสียตัวและเสียใจ จะไปโทษใครได้ ต้องโทษตัวเองเท่านั้น ที่ยอมเขา เพราะเรารักเขา แต่เขามองเราแค่ของกินเล่นแค่นั้นเอง ในหัวใจของเขามีแต่เปลวกนก และคนอย่างเราไม่สามารถเข้าไปยืนในพื้นที่หัวใจของเขาได้เลย เราอาบน้ำเสร็จก็เดินออกมาใส่เสื้อผ้า เขายังคงนอนอยู่ที่เดิม เราสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี กับสถานการณ์ตรงหน้านี้ ยอมรับได้ไหม จะไม่มีข้อผูกมัดระหว่างเรา เราชะงักมือค้าง ก่อนที่จะหยิบกระเป๋าแล้วเดินไปที่ประตู ไม่รู้ว่าควรจะถอยหรือไปต่อดี ไปต่อก็เจ็บ ถอยก็เจ็บอยู่ดี เราเดินไปที่ประตู แต่เขาเดินมาขวางเอาไว้ จะไปไหนล่ะ เขาพูดเสียงเรียบๆ พร้อมกับมองหน้าเรา แววตาของเขา เราไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ กลับบ้าน เราพูดเสียงสั่นเครือ พยายามพูดแล้ว แต่มันก็เล็ดลอดเสียงสะอื้นออกมาอยู่ดี ก้อนเนื้อที่อกซ้ายตอนนี้ มันเจ็บเหลือเกิน มันบีบรัด จนแทบจะแตกเป็นเสียงเสียง ใครให้กับ เหมียว ไม่ใช่ของกินเล่นของใคร ถ้าไม่รัก อย่าเอาความรู้สึกของเหมียวมาล้อเล่น อย่ามาเห็นแก่ตัว เขาย่างสามขุมเข้ามาหาเรา จนเราถอยหลังทันที แววตาของเขา มันเฉยชา และว่างเปล่า อย่ามาปากดี เธอเป็นของฉันแล้ว อย่าคิดไปนอนกับใครที่ไหน เพราะฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ ถึงฉันจะไม่ได้รักเธอ แต่เธอก็เป็นของฉันแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์ไปเป็นของใครทั้งนั้น เขาพูดพร้อมกับจับบ่าของเราแรงๆ จากนั้นก็เพิ่มแรงบีบ โอ๊ย เจ็บ เจ็บ ปล่อยเหมียวนะวสิน เราร้องท้วง เพราะเขาเพิ่มแรงบีบ ยิ่งทำให้เราเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม เราหน้าเยเก เพราะความเจ็บปวดที่เขาทำกับเรา จำเอาไว้ เขาตะคอกใส่หน้าเรา พร้อมกับผลักเรานอนราบกับเตียง จากนั้นก็ขึ้นคร่อม พร้อมกับจับข้อมือของเรากดลงบนเตียง ถ้าไม่รักกัน อย่าทำเหมือนมีใจ ถ้าไม่รักกัน อย่าทำเหมือนเหมียวเป็นสิ่งของได้ไหม ถ้าไม่รักกัน อย่าทำเหมือนที่วสินกำลังจะทำอยู่ เหมียวเป็นคน อย่าทำเหมือนเหมียวไม่มีหัวใจ ถ้าไม่รักกัน อย่ามอบสถานะให้เหมียว เหมียวไม่ใช่ของกินเล่นของใคร เหมียวก็มีหัวใจ เหมียวเจ็บเป็น เสียใจเป็น ไม่รักกัน อย่าเสแสร้งพูดดี ทำเหมือนว่ารักกัน ทั้งๆที่วสินไม่เคยรักเหมียวเลย เราพูดจบ พร้อมกับมองหน้าเขาด้วยน้ำตาที่ไหลริน เราไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่อยากเป็นของกินเล่นของใคร ไม่มีผู้หญิงคนไหน อยากเป็นแบบนี้ เหมียวรักวสิน เหมียวไม่ต้องการเซ็ก เหมียวไม่ได้ต้องการเรื่องนั้น ถ้าวสินไม่รักเหมียว ก็ปล่อยเหมียวไปเถอะ อย่าทำร้ายเหมียวแบบนี้อีกเลย เหมียวไม่ใช่ที่บรรเทาความใคร่ของใคร แววตาของเขาไหววูบเพียงนิดเดียว จากนั้นก็เย็นชาเหมือนเดิม เขามันคนไม่มีหัวใจ เราควรจะถอย ถึงว่ามันจะเจ็บ แต่มันก็ยังดีกว่าที่ต้องเจ็บแบบนี้ เราควรถอยเพื่อรักษาหัวใจตัวเอง ถึงมันจะใช้เวลา แต่สักวันหนึ่งมันจะหายดีวสิน ปล่อย เราดิ้นไปมา เขายิ่งเพิ่มแรงกดดันมากกว่าเดิม เขามองหน้าเรา ก่อนจะก้มลงมาจูบที่ริมฝีปากของเราอย่างแผ่วเบา อยู่กับสินนะ เราไม่ได้รักกัน วสินไม่ได้รักเมียว อย่ามาขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีก ไม่รักก็ปล่อยเหมียวไป อย่ามารั้งเมียว เพราะความเห็นแก่ตัว ปล่อยเมียว เขาหัวเราะผ่านลำคอเบาๆ ก่อนจะก้มลงมาไซที่ซอกคอ เราพยายามดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล จบตอนที่สิบ เรามาต่อตอนที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ผ่านมาอีกหลายวัน เรากับวสินอยู่ด้วยกันครบหนึ่งอาทิตย์พอดี เขายังคงตักตวงความสุขจากร่างกายของเรา ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เราไม่เคยมีความสุขเลย ใครจะมีความสุขกับสถานะที่เขามอบให้ เราไม่ต้องการ แต่เขาก็ยัดเยียดให้เราอยู่ดี ไปอาบน้ำแต่งตัวสิ เดี๋ยวสินจะไปส่ง เขาเอ่ยพร้อมกับดึงผ้าเช็ดตัวมาพันท่อนล่างรวมๆ ไม่จำเป็น เหมียวกลับเองได้ เราพูดจบก็ลุกจากเตียง เดินเข้าห้องน้ำ เวลานี้ไม่มีคำว่าอายแล้ว เพราะเขาเห็นหมดทุกซอกทุกมุม จนเราไม่มีความอายกับเขาเลย เราเปิดน้ำชำระร่างกาย พร้อมกับปล่อยใจคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เราควรจะทำยังไงต่อไปดี เขาเคาะประตูห้องน้ำรัวๆ รีบอาบ รีบออกมาเลยเมียว เขาพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เราดึงผ้าเช็ดตัวมาพันร่าง พร้อมกับเดินออกมา เราเดินไปหยิบเสื้อผ้าตัวใหม่ที่เขาซื้อมาให้ ถึงเขาจะดูแลเราดี แต่เราไม่ได้ปลาบปลื้มเลยสักนิด เขาสวมกอด พร้อมกับหอมที่บ่าของเราเบาๆ สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก เราจะไม่ทนอะไรแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เป็นอันว่าตกลงใช่ไหม เราจะอยู่ด้วยกันโดยไม่ผูกมัด ห้ามล้ำเส้น ห้ามหึงหวง ตกลงไหม เราตวัดสายตามองเขาทันที เขามันคนเห็นแก่ตัว ถ้าเหมียวตกลง เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป เหมียวไม่สนข้อตกลงอะไรทั้งนั้น เหมียวจะเดินออกไปจากชีวิตของสินเอง เราแต่งตัวเสร็จ จากนั้นก็หยิบกระเป๋า แล้วเดินไปที่ประตู เธอเป็นของฉันแล้ว อย่าคิดที่จะไปคบกับผู้ชายคนไหน เพราะฉันจะไม่ปล่อยให้มันหายใจแน่นอน ชีวิตเหมียว เหมียวจะทำยังไงก็ได้ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน เหมียวมีสิทธิ์จะคบ จะคุยกับใครก็ได้ เราแวดเสียงใส่อย่างเหลืออด ไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายเราไปอีกนานแค่ไหน ถ้าไม่รักก็ควรจะปล่อยเราไปสิ งั้นก็ลองดู เขาพูดเสียงเข้ม เราไม่สนใจ เดินออกจากห้องของเขาทันที เจ็บกว่าอะไรทุกอย่าง คืออยู่แบบไม่มีตัวตน เราเดินมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่หน้าลิฟต์ จะไปส่ง เขาพูดเสียงเรียบๆ แววตาของเขาที่มองเราไม่เปลี่ยนไปจากเดิม ลิฟต์เปิดออก เขาก็จับมือของเราเข้าไป คืออะไร เขาทำแบบนี้ทำไม เราไม่เข้าใจ สิ่งที่เขากระทำอยู่ ไม่รัก แต่ไม่ปล่อย หรือเพราะหวงก้าง แต่จะหวงทำไม ทั้งๆที่ไม่ได้รักเรา นายไม่ต้องทำแบบนี้หรอก มันเสียเวลา เราโพล่งขึ้นทันที เขาปลายตามองเรานิดนึง ก่อนที่ลิฟต์จะเปิดอีกครั้ง เขาจับมือของเราเดินมาจนถึงรถที่จอดอยู่ เสียงโทรศัพท์ของเขามันแผดร้องเสียงดัง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เป็นเบอร์ของเปลว วศินฉีกยิ้มก่อนที่จะกดรับ คนที่นั่งในใจของเขาก็คือเปลวกนก และคนอย่างเราได้แต่มองอยู่เงียบๆ แค่คิดน้ำตาเจ้ากรรมก็ผ่านที่จะไหล เราเงยหน้าขึ้นเพื่อไล่น้ำตา เจ็บกว่าอะไรทั้งหมด คือเราไม่เคยมีความหมายอะไรเลย ว่าไงเปลว ว่างๆ เดี๋ยวสินเข้าไปหา เราเดินออกมาเลย ไม่อยากจะฟังอะไรที่มันแสลงหู ทำให้เราช้ำใจไปมากกว่าเดิม เราเดินมาเรื่อยๆ ไร้เงาของเขาตามมา เขาจะตามมาทำไม เรามันคนไม่สำคัญ เราเดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงรถที่เราจอดเอาไว้อยู่อีกที่หนึ่ง เราหยิบกุญแจออกจากกระเป๋า เปิดประตู แล้วขับมาที่คอนโดของตัวเอง ขอนอนเอาแรง ตอนเย็นถึงจะไปหาแม่แคท เสียงข้อความในไลน์ดังขึ้น เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดอ่าน เป็นเขาที่ส่งมา อย่าคิดจะมีใคร เพราะเธอเป็นของฉัน ฉันโทรหาต้องรับสาย ถึงเธอไม่ต้องการสถานะนั้น เธอก็ต้องยอมรับมันอยู่ดี เราปิดเครื่องทันที ไม่อยากอ่าน ไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้น ที่เป็นอยู่มันก็เจ็บมากพออยู่แล้ว เขามันคนเห็นแก่ตัว ยอมรับว่าเสียใจ แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว เราควรเข้มแข็ง และก้าวเดินต่อไป เราล้มตัวลงนอนบนเตียง พร้อมกับหลับตาลง ร่างกายของเราตอนนี้มันต้องการพักผ่อน เรานอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก่อนที่จะหลับไป ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู เราเดินไปเปิด ก็ได้เจอกับวินยืนอยู่ ในมือถือกล่องข้าวสองกล่อง เราเปิดประตูออก พร้อมกับส่งยิ้มให้วิน วินเป็นเพื่อนของเราตั้งแต่เด็ก แต่วินไปเรียนต่อที่เมืองนอก เราเลยห่างกัน หายไปนานเลยนะ เข้ามาก่อนสิ เราเอ่ยชวนเพื่อนเข้ามาในห้อง เราสองคนสนิทกันมาก แค่ห่างกันตอนที่เขาไปเรียนที่อังกฤษแค่นั้นเอง วินย้ายมาอยู่ห้องข้างๆน่ะ ก็ดีสิ เราจะได้อยู่คอนโดเดียวกัน ตอนเย็นไปหาแม่แคทด้วยกันไหม ไปสิ คิดถึงแม่แคทเหมือนกัน อยู่ไทยกี่วันล่ะ เราเอ่ยปากถามวิน ขณะที่รินน้ำใส่แก้วสองแก้ว จากนั้นก็ยื่นให้กับวินแก้วหนึ่ง มาอยู่ครึ่งเดือนน่ะ ไปเที่ยวกันไหม ไปดูหนังก็ได้ เราเอ่ยชวนเพื่อน วินทำท่าครุ่นคิดสักพัก ก่อนที่จะพยักหน้า เอาสิ งั้นเรากินข้าวกันก่อน วินสั่งสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลมาให้ด้วย เห็นเหมียวชอบกิน ดีใจจังที่วินไม่เคยลืมว่าเราชอบกินอะไร เรายิ้มให้กับวินจำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเหมียวละขอบคุณนะกวินนายเป็นเพื่อนที่ดีของเราตลอดไปกินข้าวกันเถอะเดี๋ยวตอนเย็นเราไปดูหนังกันตัดมาที่ตอนเย็นเราแต่งตัวเสร็จก็นั่งรถมากับกวินมาที่ห้างแห่งหนึ่งกวินเดินไปซื้อตั๋วส่วนเราเดินไปซื้อป๊อปคอร์นพอซื้อเสร็จก็เดินมาหากวินอ้าวเหมียวมาดูหนังเหมือนกันเหรอเปลวกะว่าจะชวนมาดูด้วยกันแต่เหมียวปิดเครื่องตลอดเลยเปลวเอ่ยทักเราเปลวมากับกลุ่มของเพื่อนๆก็คือพีทแพรววสินและชุมพลโทรศัพท์พังน่ะเหมียวขอตัวนะไปดูด้วยกันดีกว่าเปลวคะยั้นคะยอให้เราไปดูหนังด้วยวสินจ้องหน้าเราแต่ไม่พูดอะไรเหมียวมากับเพื่อนน่ะไปกันเถอะเหมียววินซื้อตั๋วแล้วกวินเอ่ยพร้อมกับเดินมาจับมือเราวสินมองหน้าเราด้วยความโกรธเขากำหมัดแน่นพร้อมกับขบกรามแน่นจนนูนเป็นสันไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันที่มหาลัยนะเหมียวเปลวพูดกับเราจบตอนที่สิบเอ็ดในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่นอย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ